สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันนอกบ้านนะคะ พอดีส้มเห็นว่าอากาศมันไม่ค่อยร้อน แต่แดดก็แรงใช้ได้อยู่ ก็เลยว่าอยากมาออกกำลังกายนอกบ้าน มารับลมรับแดดอะไรอย่างเงี้ย ส้มมียางอยู่เส้นหนึ่ง เรามาดูกันว่าถ้าเรามียางเส้นหนึ่งเราจะสามารถออกกำลังกายท่าอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสี่ท่าง่ายๆ ที่วันนี้ก็ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <sighs> อากาศ อากาศไม่ร้อนแต่แดดแรงก็คือว่าก็ร้อนไง <laughs> เหนื่อยจังเลย